สวัสดีค่ะดิฉันอาจารย์จำปาร้องคำเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรมหาพรตรีมณฑล เราพบกันทุกวันอังคารและวันศุกร์นะคะเป็นการศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน ตอนนี้เรายังอยู่ในหัวข้อก้าวไปสู่ความสมบูรณ์และอยู่ในเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะคะวันนี้ก็เป็นตอนสุดท้ายของหัวข้อการเปลี่ยนแปลงก่อนสิ่งอื่นใดเรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันขอพระเจ้าทรงนำในการเรียนด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์ที่เป็นชีวิต เป็นอาหารฝ่ายจิตวิญญาณและจิตใจของเราเพราะพระองค์ทรงตรัสว่ามนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารอย่างเดียวก็หาไม่ได้ แต่จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะบำรุงด้วยถ้อยคำของพระองค์ที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ทุกทุกวันเพื่อชีวิตของเราทั้งหลายจะสามารถยืนอยู่ได้และเผชิญทุกสิ่งได้ไม่ใช่ด้วยกำลังของเราแต่ด้วยถ้อยคำของพระองค์และด้วยฤทธานุภาพอันไม่จำกัดของพระองค์ที่จะเสริมเราผ่านถ้อยคำของพระองค์ในทุกๆวัน ขอทรงนำเราในการเรียนถ้อยคำของพระองค์ต่อไปนี้ขอมอบไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ตอนนี้เราก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งดิฉันตั้งชื่อเรื่องว่าบทสรุป ชีวิตเปลี่ยนนะคะ เราต้องยอมรับว่ามีคริสเตียนเป็นจำนวนมากที่เข้าใจผิดคิดว่าพระคัมภีร์เป็นเพียงคำสอน ที่เกินกว่ามนุษย์จะทำได้ ดังนั้นก็มีความรู้สึกว่า ไม่มีใครทำตามพระคัมภีร์ได้และไม่มีใครทำตามได้ทั้งหมด ให้เรามาดูพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบเก้าข้อยี่สิบเก้าได้กล่าวไว้ว่าอย่างไรนะคะ สิ่งลี้ลับทั้งปวงเป็นของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเราทั้งหลายแต่สิ่งทรงสำแดงนั้นเป็นของเราทั้งหลายและของลูกหลานของเราเป็นนิจเพื่อเราจะกระทำตามถ้อยคำทั้งสิ้นของกฎหมายนี้ ในพระคำของพระเจ้าอีกตอนหนึ่งก็ได้กล่าวไว้ว่าถ้อยคำของพระเจ้าที่ทูตสวรรค์ของพระองค์ทรงสำแดงมาถึงเราทั้งหลายนั้นก็เพื่อเราทั้งหลายจะประพฤติและปฏิบัติตามพูดง่ายๆก็คือพระคัมภีร์นั้นสำหรับเราทั้งหลายที่เชื่อที่จะปฏิบัติตามนั่นเอง พระเจ้าจะไม่ส่งอะไรมาให้เราที่จะกระทำเกินกำลังของเราเด็ดขาด แต่เราต่างหากที่ไม่ค่อยจะรู้ถึงพละกำลังและสิ่งดีมากมายที่ซ่อนอยู่ในชีวิตของเรา ตามที่ดิฉันได้สอนไปหลายคลิปแล้วนะคะ สิ่งนั้นซ่อนอยู่ในความคิดของเรา และมันก็ถูกปิดบังและโจมตีจากฝ่ายตรงกันข้าม เพื่อไม่ให้เราที่จะค้นพบมันนะ ชีวิตของเรา จะสำเร็จนะคะ หรือจะมีความสุขสมบูรณ์ ได้อย่างไร และพระวจนะของพระเจ้าก็ทรงสัญญาไว้ว่าเพื่อเราจะเป็นหัว และเราจะสูงขึ้นทางเดียว เพื่อเราจะรับพระพร เพื่อเราจะสำแดงพระสิริของพระเจ้าพระคำเหล่านี้เป็นเพียงแต่คำหนุนใจเท่านั้นหรือไม่ หรือว่ามันจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้นจริงในชีวิตของเรา ถ้าเช่นนั้นพระเจ้าก็เป็นผู้ตรัสมุสาสิคะ ถ้อยคำของพระองค์ทุกตอนเป็นความจริง และจะสำเร็จอย่างแน่นอน มันจะสำเร็จก็ต่อเมื่อเรานำไปประพฤติและปฏิบัติตามให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของเรานั่นเองนะคะ ฉะนั้น สิ่งเหล่านี้จะสำเร็จในชีวิตของเราก็ต่อเมื่อเราเพียรพยายามที่จะกระทำตาม ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ตามสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังได้อ่านได้เรียนรู้พระวจนะของพระเจ้า และก็เปลี่ยนแปลงตามนั้นอย่างเอาจริงเอาจัง และสม่ำเสมอ ตั้งแต่ต้น วันที่เรารับเชื่อ จนถึงวาระสุดท้ายชีวิตของเรา เราก็ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้ข้อมูลพระวจนะของพระเจ้านั้นเราหาฟังหาเรียนรู้ได้ง่ายมาก และบางครั้งก็มีสถาบันให้เราเรียนฟรีอีกซ้ำไป ไม่ต้องมีข้อปฏิเสธหรือข้ออ้างว่าคริสเตียนทุกวันนี้ไม่รู้พระวจนะของพระเจ้า แต่เราจะมาถึงเหตุผลที่ว่า ไม่ทำตามพระวจนะของพระเจ้าต่างหาก คนส่วนมากที่เชื่อในพระเจ้ารู้ดีว่าพระคัมภีร์สอนอะไรนะคะ แต่ปัญหาคือไม่ได้นำไปปฏิบัติตาม แน่นอนการทำตามพระวจนะของพระเจ้าไม่ใช่ด้วยกำลังของเรา ถ้าปราศจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เราก็ไม่สามารถที่จะกระทำได้ ถ้าเช่นนั้นเราก็ไม่ต่างจากศาสนาอื่น ถ้าเราไม่พึ่งพาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ มีคริสเตียนเป็นจำนวนมากที่ชอบทางลัด และทำอะไรก็อยากจะให้ชีวิตเป็นเหมือนบะหมี่สำเร็จรูปรวดเร็วทันใจ โดยไม่ต้องลงมือลงทุนอะไรมากมาย เช่น มาโบสถ์ประจำถวายทรัพย์บ้าง ตามที่มีพอควร แต่ก็รับใช้ตามสะดวก ฟังถ้อยคำและก็กล่าวว่าอาเมน แล้วแต่มันจะสำเร็จ ตามนั้นทุกประการ หรือบางคนก็อาศัยท่องพระวจนะของพระเจ้า เป็นเหมือนคาถาไปเลยก็มีนะคะ หรือบางครั้งเราอาจจะอธิษฐานโดยใช้พระวจนะของพระเจ้า กล่าวอ้าง ที่จะทวงพระสัญญาของพระเจ้าก็ตาม แต่สิ่งเหล่านี้ มันไม่ได้หมายความว่าเราอธิษฐานแล้ว ก็จะมีการอัศจรรย์เกิดขึ้นทุกครั้งด้วยที่ตัวเราเองไม่ต้องทำอะไรเลย อยู่เฉยๆแล้วมันก็เกิดขึ้น เป็นไปไม่ได้นะคะ การอัศจรรย์จะเกิดขึ้น ก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากเรา ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเราเป็นหนี้ เราอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยปลดหนี้ให้เรา โดยที่เราไม่ต้องปรับและวางแผนการใช้จ่ายเป็นไปไม่ได้ โดยที่เราไม่ วางแผนที่จะจ่ายหนี้นั้นอย่างตั้งใจ อย่าลืมนะคะ คนเป็นหนี้ที่ไม่ใช้หนี้พระเจ้าอวยพรไม่ได้เด็ดขาด จำไว้เลยนะคะ เราต้องมีความรับผิดชอบ เป็นหนี้เราต้องใช้ หรือบางครั้ง เรา ไม่สบาย เราอธิษฐานขอพระเจ้าทรงรักษาเรา แน่นอนที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ได้ระมัดระวังในการใช้ชีวิต ก่อนที่เราจะมาเชื่อเราอาจจะเสพสิ่งที่ไม่ดีลงไปในร่างกายทำให้เราต้องเจ็บป่วย แต่เมื่อเราอธิษฐานและพระเจ้าทรงรักษาเราแล้ว เราก็ไม่ต้องปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตหรือ เราต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราในการกินการดื่มการออกกำลังกายการรักษาจิตใจของเราให้สงบสุข ถ้าเราไปใช้ชีวิตอย่างเดิมๆและกลับมาป่วยเหมือนเดิม แล้วก็มาอธิษฐานให้พระเจ้ารักษาอีก แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตเดิมๆแน่นอน ที่สุดเราก็ต้องตายเพราะโรคนั้นนะคะ แน่นอนพระเจ้าน่ารักและแสนดีเมื่อเราอธิษฐานพระเจ้าทรงตอบ แต่เราจะต้องเรียนรู้ที่จะปรับเปลี่ยนชีวิตของเรา เราขอให้พระเจ้าช่วย ทั้งที่เราเป็นคนที่สร้างปัญหาเองบางครั้ง เพียงแต่เราปรับเปลี่ยนชีวิตของเรา หลายๆปัญหาก็จะหมดไปจากชีวิตของเรา หากเราไม่เปลี่ยนนะคะ หลายคนต้องการให้คนอื่นเปลี่ยน ต้องการให้สิ่งแวดล้อมเปลี่ยน ยกเว้นตัวเราที่ไม่ยอมเปลี่ยน และถ้าเราอยากจะเปลี่ยน เราก็อยากจะเห็นการอัศจรรย์เกิดขึ้น เช่นยกตัวอย่างไปให้นักเทศที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาเทศนา และให้เขาอธิษฐานวางมือเรา และเพื่อชีวิตของเราจะเปลี่ยนอย่างพลิกผันเลยนะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่า เขาอธิษฐานเผื่อเราเสร็จแล้ว โอ้โห กลับมาบ้านเราเป็นคนละคนเลย ก็ไม่ใช่เช่นนั้น เราจำเป็นที่จะต้องให้ความร่วมมือกับพระเจ้า และก็ ตัดสินใจ ที่จะ ปรับเปลี่ยนชีวิตเราเอง เริ่มต้นโดยการที่เอาจริงเอาจังในการศึกษาพระวจนะของพระเจ้า และก็ระมัดระวังในการใช้ชีวิตประจำวัน เพื่อจะให้เป็นไปตามพระวจนะของพระเจ้า เราเริ่มใหม่ได้ แล้วปัญหามากมายที่เกิดกับเรา ที่อยู่กับเรานั้น เพราะหลายครั้งเราไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง เราชอบที่จะทำตามใจ โดยที่ไม่ได้ฝืนใจเรา เราจึงมีคำพูดที่บอกว่าเอาที่สบายใจ ทำอะไรก็ได้ที่เรามีความสุข บางครั้งความสุขที่ได้มาก็ไม่ได้ถูกต้องเสมอไป เราต้องแยกให้ได้นะคะ ความสนุกสนานความสบายใจ สันติสุขต่างกันนะคะ ตามที่ดิฉันได้พูดไปแล้วว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตนั้นที่สำคัญที่สุดก็คือความคิดของเรานั่นเอง เราจะต้องเรียนรู้ ที่จะ เปลี่ยนแปลงความคิดของเราก็ไม่ได้ง่ายด้วยเช่นเดียวกัน ที่ดิฉันได้กล่าวไปแล้วที่เราจะต้องพึ่งพาอาศัยในพระเจ้า แต่วันนี้ดิฉันอยากจะแนะนำที่เราทำได้นะคะ สิ่งแรกก็คือเราต้องหยุดความคิดของเราให้ได้ ไม่ปล่อยให้มันเตลิดเปิดเปิง แล้วก็คิดอะไรไม่ได้เรื่องเลย แล้วก็นำแต่ความทุกข์และปัญหามาสู่ตัวเอง ต้องหยุดมันให้ได้ หยุดมันยังไงล่ะคะ ดิฉันจำได้ไม่ลืมว่าตอนดิฉัน เป็นเด็กอยู่ที่บ้าน ชนบทนะคะ เราก็จะมีลูกพี่ลูกน้องที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียง บางทีเขาเด็กกว่าเรา บางทีเขาร้องไห้เพราะว่าเขาอาจจะหิวก็ได้ หรืออาจจะ คิดถึงแม่เพราะแม่ต้องไปทำงานแล้วก็ทิ้งเขาไว้ที่บ้านเขาก็ร้องไห้อย่างเอาเป็นเอาตายนะร้องสะอึกสะอื้น เดียนก็จะมักจะเดินไปหาเขา แล้วจะเปลี่ยนเรื่อง หรือเขาคิดถึงแม่เขาอาจจะคิดถึงแต่แม่แล้วก็ร้องไห้อยากเห็นแม่อยากเจอแม่ เราก็จะเปลี่ยนเรื่องทันทีว่าเฮ้ยมาดูอะไรนี่สินี่มันตัวอะไรเนี่ย มันกำลังไต่อยู่เนี่ยระวังนะเดี๋ยวมันกัดขาหนูนะ เขาก็จะหยุดร้องไห้ทันทีแล้วหันขวับมาบอกว่า อะไรหรอเราก็จะคุยกับเขาเขาก็หยุดร้องไห้แล้วก็เปลี่ยนเรื่องการหยุดความคิดก็คือการเปลี่ยนเรื่องนั่นเองนะเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องคิด เราส่วนมากจะคิดในสิ่งที่ไม่ดีเราต้องหยุดมันเบรกมัน แต่บางครั้งถ้าเราหยุดมันไม่ได้อย่างแท้จริงมันมีอำนาจมากบางครั้งผีมารซาตานก็ เข้ามาควบคุมความคิดของเราจึงทำให้เราหยุดไม่ได้เราต้องอธิษฐานเลย พึ่งพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์ขอพระองค์ทรงโปรดช่วยลูกในเวลานี้ที่ลูกจะหยุดมันได้ และก็สิ่งต่อมาก็คือ เราต้องระวังความคิดของเรานะคะระมัดระวังความคิด และก็การที่จะเติมอาหารเข้ามาในความคิดของเราเราก็ต้องระวัง อาหารของความคิดก็คือสิ่งที่เรามองเห็นสิ่งที่เราได้ยิน นั่นแหละสำคัญมากวันวันหนึ่งคุณดูอะไรคะนั่นแหละ มันจะมีผลต่อจิตใจของเราคนเรานะแปลกแนวโน้มถ้าเรามีเรื่องเศร้า เราก็จะไปหาดูเรื่องเศร้าๆดูละครดูหนังที่เศร้า แล้วก็เพิ่มความเศร้าให้กับตัวเราเอง เวลาเราโมโหโกรธแค้นเราก็จะหาดูหนังที่มันฆ่าล้างแค้นโหดๆให้มันสะใจ เท่ากับว่าเราไปเติมอาหารในความคิดของเราในสิ่งที่ไม่ดี เราจะต้อง ตัด นะตัดอาหารเหล่านี้ออกไป เช่นเดียวกันฝ่ายร่างกายเมื่อเราไม่สบายเราไปหาหมอถ้าน้ำตาลมันส่งผลทำให้เราเป็นเบาหวานหมอก็จะสั่งว่าลดนะงดหรือบางคนถูกสั่งงดเลยถ้าอาการมันรุนแรง เช่นเดียวกัน ความคิดของเราอะไรที่มันรุนแรงมากๆที่มีผลต่อใจเรามากๆความคิดที่ไม่ดี เราจะไม่เติมอาหารให้มันเลยเราจะไม่รับสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในใจเราเราจะไม่ดูเราจะไม่ฟังเราจะต้องตัดอาหารเหล่านั้นเลิกละอาหารเหล่านั้นอย่างเด็ดขาด พี่น้องคะดิฉันไม่ดูละครน้ำเน่ามาก็สารภาพว่าเคยดูนะ น่าจะยี่สิบกว่าปีมาแล้วไม่ไม่ดูเลยนะ เพราะว่าดูแล้วมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย แต่ส่วนมากเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบดูหนังอยู่แล้วก็คือ จำได้ว่าในชีวิตนี้นับได้เลยว่าดูหนังกี่เรื่องนะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบดูหนังเพราะว่า ตอนเป็นเด็กนะพ่อไม่ให้ไปดู หนังกลางแปลงก็ไม่ให้ไปดูหนังโรงก็ไม่ให้ไปดูเราก็เลยเป็นคนที่ไม่ไม่ติดหนังเลยไม่ชอบดูหนังนะ เพลงก็ส่วนมากก็เพลงที่ ถ้าเป็นเพลงที่ไม่ใช่ของคริสเตียนก็ จะฟังเพลงที่มันไม่รุนแรงหรือ ฟังเพลงที่ไม่ได้เกี่ยวกับรักๆใคร่ๆมากแต่จะฟังดนตรีแล้วก็ ฟังเสียงคนร้องที่เพราะๆแต่ก็ไม่ได้ฟังมากเลยไม่ได้ติดเลยแต่ส่วนมากจะฟังเพลงพระเจ้า แล้วก็ชอบฟังดนตรีบรรเลงก็จะฟังดนตรีบรรเลง เพลงคลาสสิกอะไรพวกนี้เพราะว่าเมื่อฟังดนตรีบรรเลงมันจะทำให้ใจสงบ และก็มีสมาธิในการที่จะคิดใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าและทำให้ความคิดดีๆความคิดสร้างสรรค์จะเกิดขึ้นมา นั่นเป็นสิ่งที่เราต้องระวังมากเลยในการที่เรารับอะไรเข้ามาในชีวิตของเรา เพราะมารซาตานมันคอย อะไรคะ วนเวียนอยู่รอบรอบตัวเรา ประตูที่มันจะเข้ามาก็คือความคิดนั่นแหละแง้มเมื่อไหร่มันจะเข้ามาทันทีทันใด และก็สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ เพื่อนที่เราคบเพื่อนสนิทที่เราคบนะ แม้แต่เป็นคริสเตียนก็เช่นเดียวกัน เราคบคนเช่นไรเราก็จะเป็นเหมือนกับเขา เราจะต้องเลือกคบคนที่มีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้ารักพระเจ้า มีชีวิตคริสเตียนที่เข้มแข็งเพื่อเขาจะดึงเรา เพื่อเราจะเข้มแข็ง ไม่ใช่ไปคบคนที่ไม่เอาไหนเลยแล้วก็ดึงเราให้ตกต่ำลง ก็นั่นก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมบังคับชีวิตเราได้นะมาถึงตอนสุดท้ายก็คือควบคุมได้นี้มันไม่ง่ายเลยแต่เราต้องฝึกนะฮะ อาจารย์เปาโลบอกว่าฝึกฝ่ายร่างกายก็ได้ประโยชน์นะแต่ฝึกในด้านจิตใจในด้านทางของพระเจ้ายิ่งได้ประโยชน์มากกว่า ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ยี่สิบห้าข้อยี่สิบแปดได้กล่าวไว้ว่าคนที่ปราศจากการปกครองตนเองก็เหมือนเมืองที่ปรักหักพังและไม่มีกำแพง คนที่ไม่ปกครองตัวเองไม่ปกครองใจตนเองไม่ควบคุมความคิดตนเองก็เหมือนบ้านที่ไม่มีรั้วเหมือนเมืองที่ไม่มีกำแพงข้าศึกเข้ามาเมื่อไหร่ก็ถึงตัวเราทันทีเช่นเดียวกัน ชีวิตที่ไม่มีการควบคุมบังคับตนเองสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาก็ถึงตัวเราทันที อะไรก็ได้ที่จะเข้ามาได้ทั้งนั้นทำให้ชีวิตไม่ปลอดภัย ไม่มีสันติสุขหวาดระแวง กลัววุ่นวายถูกโจมตีได้ ทุกเวลาหรือรอบด้าน ให้เรามาเรียนรู้ ที่จะให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงความคิดของเรา และรับการเปลี่ยนแปลงจากพระองค์ทุกทุกวัน ชีวิตคริสเตียนกับการเปลี่ยนแปลงนั้น ควบคู่กันตราบที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ตราบใดที่เรายังไปไม่เป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ อย่างสมบูรณ์แบบตราบนั้นเราก็ยังอยู่ในกระบวนการการเปลี่ยนแปลงเรื่อยไปจนกว่าเราจะไปอยู่กับพระเจ้าหรือจนกว่าพระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมา อาเมนไหมคะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ